ผัดไทยร้านไหนอร่อย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกก็ต้องผัดไทยที่เราทำเองอะแหละจ๊ะถ้าเราทำผัดไทยเองที่บ้านเราจะสามารถเลือกวัตถุดิบที่เราถูกใจที่เราชอบกุ้งตัวโตๆมันกุ้งเยิ้มๆเส้นฉ่ำๆทำเองเนี่ยแหละงอม มันกุ้งเต็มๆยิ่งดีไปกว่านั้นถ้าเรามีกระทะไฟฟ้าอเนกประสงค์ Zojirushi ทุกขั้นตอนครบจบในกระทะใบเดียวเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันทำได้ยังไง กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะมีจุดที่เราต้องตัดออกอยู่สามจุดหนวดแหลมๆด้านหน้าแหลมๆที่หาง พอเราเตรียมกุ้งตัวใหญ่เสร็จแล้วนะคะเรามาทำกุ้งขาวกันค่ะ กุ้งตัวนี้เราต้องการที่จะผัดไปกับเส้นนะคะสิ่งที่เราต้องการก็คือมันกุ้งเนี่ยแหละค่ะผัดออกมาแล้วมันจะมันแล้วก็นัวนะคะเทคนิคเคล็ดลับในการแกะกุ้งให้ได้มันเยิ้มๆลอกเปลือกที่หัวออกแกะคางกุ้งออกแกะเปลือกแหลมๆที่หางแล้วก็ใช้กรรไกรนะคะตัดเข้าไปที่กลางตัวแบะออกแล้วก็พร้อมกับดึงไส้ของกุ้งออกไปในทีเดียวกันเรามาเริ่มกันที่เปิดไฟหนึ่งร้อยหกสิบองศาเหยาะๆน้ำมันลงไปที่ตัวกุ้งพอกระทะพร้อมแล้วนะคะร้อนแล้วนะคะใส่น้ำมันเข้าไปนิดหน่อยแล้วเราก็จะวางน้องกุ้งลงไป เพียงไม่กี่นาทีเราก็จะได้ยินเสียงปุ๊บปะปุ๊บปะแล้วนะคะในจากในกระทะนี้นะคะกลับด้านกุ้งใหญ่แค่ไหนก็ตามแต่กระทะเราใหญ่กว่านะคะตัวนี้นะคะมันจะสุกแค่ครึ่งหนึ่งนะคะช่วงนี้นะคะลดไฟนิดนึงนะคะเพราะว่ากระทะมันใหญ่มากเราสามารถผัดเส้นไปได้เลยทีเดียวนะคะอันนี้จะเป็นไชโป๊สับนะคะผัดกับเต้าหู้อันนี้จะเป็นเต้าหู้เหลืองที่เป็นเต้าหู้แข็งนะคะอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้อะไรที่มันเป็นพลาสติกหรือว่าเป็นซิลิโคนแต่อย่างใดเราสามารถใช้ที่เป็นโลหะได้เลยเพราะพื้นกระทะมันเคลือบมาสามชั้นนะคะมันจะไม่ขูดขีดเลยนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะดิฉันจะใส่ตัวมันกุ้งเข้าไปนี่กลิ่นหอมทำลายข้างบ้านมากเลยนะคะคือมันได้กลิ่นกุ้งกับกุ้งไปหมดเลยอะพอกุ้งสุกแล้วนะลงเส้นจันทร์ไปเลยค่ะแล้วก็ใส่ซอสผัดไทย เห็นไหมพอเราผัดเส้นยังไม่ทันเสร็จเลยกุ้งเนี่ยได้แล้วค่ะกุ้งใหญ่กุ้งตัวนี้ของเราเนี่ยได้แล้วนี่นะคะพอเส้นเขานุ่มแล้วมาค่ะใส่ผักค่ะอันนี้ถั่วงอกกับกุ้ยช่ายค่ะใส่ลงไปเลยผัดไทยเราคลุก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  อ่ะพอกุ้งเสร็จแล้วนะคะกุ้งอันนี้ออกว่าเราไปไว้ที่จานใส่น้ำมันลงไปค่ะตอกไข่เราสามารถใช้นี้เคี่ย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 ไข่ได้เลยพอไข่เริ่มเซ็ตตัวนะคะเราก็จะเริ่มแบ่งสมบัติกันค่ะ อืม ดีงาม มันกุ้งเต็มๆร้านไหนก็อร่อยสู้ร้านเราก็ไม่ได้เนี่ย ผัดไทยที่อร่อยก็คือผัดไทยที่ทำเองที่บ้าน เชื่อหรือยัง เพียงแค่คุณมีกระทะอเนกประสงค์ Zojirushi นะคะ แค่ใบเดียวไม่ต้องล้างให้ยุ่งยาก กระทะเดียวเสร็จครบทุกเมนู ต้องมีติดบ้านไว้นะ